ครับก็ขอสวัสดีกับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องน้อยโหน่งคนข้างคลองนะครับ วันนี้พาพี่ๆน้าๆทุกท่าน มาออกหมายที่คลองสี่นะครับคลองสี่คลองหลวงนะครับ วันนี้ ก็ สภาพอากาศวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ น้ำก็ยัง มีไหลแรงบ้างมีนิ่งบ้างนะครับ แต่ว่าน้ำก็ ออกจะขุ่นๆหน่อยนึงนะครับ ไม่ได้ว่า จะใสนะครับสำหรับวันนี้ก็สภาพแดดก็ดีครับ วันนี้แดดดีนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนอบอ้าวสักเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ นะครับ ตรงที่คลองสี่แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะอยู่ซอยที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยคือมองแต่หมายไม่ได้มองว่าอยู่ซอยตรงไหนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวหมายที่ผมลงผมจะ ปักหมุดไว้ตรงใต้คลิปนะครับ เผื่อนาๆท่านไหนที่อยากมาลองตรงจุดนี้ก็ตามมาลองได้นะครับ สำหรับวันนี้ พี่ๆนะๆไปดูหมาย กันก่อนนะครับ พอมาดูหมายเสร็จเราก็จะลงเบ็ดเลยนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เราก็เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหมายแล้วก็ลงเบ็ดด้วยกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ก็สำหรับสภาพหมายของเราวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงคลองสี่ตรงนี้ก็เป็นสะพาน ฝั่งโน้นก็มีพี่ๆนะนะ มาลงเบ็ดกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ประมาณนี้นะครับหมายของเรา ครับตอนนี้ก็เราก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า ไปกันเลยครับ
อยู่แล้วบ่ อีซี่
โอ้ ปลาตะเพียน แต้มแรกครับนะนะปลาตะเพียนครับ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะดูนู่นอ่ะ พ่อ
ใหญ่ไหม
เนี่ย
ตรงๆนะตรงนะ
ทำไมมันสวยแบบนี้
ตรงนี้
แล้ว อ๋อ เชี่ยวชาญ ขนาดพอๆกับสองตัวนี้ของเขา เราลองสักหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับ สองตัวนี้เป็น เลือก ลองทีหลัง เลือกเลือกมาสักสองตัวก็ได้
ป้าอะไรพ่อ
ตะเพียนหางแดง
พ่อจะแต่จับจับโยโย่มันยังตกไกได้ด้วยนะ อ๋อ ฉันรู้จักเขาที่นั่น รถไฟหัน ฉันแนะนำสักหน่อย เขาชื่อจีบิงซิ่ว เป็นเพื่อนฉันเอง นี่คือพี่ชายของฉัน ชูเชาเฉิน มีฉายาว่าพี่ชาย สวัสดีครับ เจอรี่ เหมียว แห้งไปหน่อยนะ เธออยากดื่มอะไรหน่อยไหม กาแฟ ไม่เติมน้ำตาลไม่เติมนม
ตะเพียนหางแดง
เข้มเข้ม
ปลาตะเพียนครับนะนะ
แหมตลกจัง นายบ้าหรือเปล่า
นี่นะป๋า
เก็บเบ็ดหน่อยเก็บเบ็ดหน่อย มาครับนะฮะ ครับหลังจากที่เราลงเบ็ดไปได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ น้ำก็เริ่มที่จะนิ่งแล้วนะครับหลังจากตอนเช้าที่น้ำก็อาจจะ ไหลแรงหน่อยนึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับ แต่ว่าปลาก็เริ่มเข้าห่างตัวนะครับอาจจะมี
อะไรคะคุณลูก
นานๆเข้ามาทีนึงนะครับ นานๆเข้ามาทีนึง เดี๋ยวหมายเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อนาๆท่านไหนที่อยากจะมาลองตรงจุดนี้ก็ตามเข้ามาได้นะครับผม
ฮะ
ตอนนี้เราไปตามกันต่อครับผม
อะไรนะ ปอป้อ ไม่เห็นเลยนุนี่ไม่เปิดกล้องให้แม่
ปลาตะเพียนครับนะ
ในจดหมายพี่ชายเขาเขียนว่าเขานั้นไม่สบายโรคปอดอาการรุนแรงมากต้องรีบกลับบ้านนอกรักษาโรค ชีวิตนี้เขาไม่ได้ต้องการอะไรมากอีกแล้วเมื่อพี่ชมเสียใจที่ถึงว่าพี่ชายไม่สบายนะ ในจดหมายพี่ชายเขายังเขียนชื่นชมเขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความฝันที่ลงมือทำเส้นทางการหาความฝันอาจจะยากลำบากอาจจะมีหลายเรื่องไม่ได้ดั่งใจแต่อย่ายอมแพ้นะ ตอนนี้ความฝันของน้องเหมือนความฝันในตอนที่กำลังสอบได้ที่ พอพี่ชมอ่านเสร็จก็ร้องให้ฟังว่าผมสัญญากับพี่ ที่เป็นนักวิ่ง ต้องกลับมาบ้าน
จะมีเป็นหนึ่งในชีวิตจริงแล้วและยังหล่อไม่แพ้กันแถมเป็นคนที่มีสไตล์ชัดเจนวินเทจ boy สุดๆและทั้งคู่ก็ยังได้คบหาดูใจกันมาสักพักแล้วแต่ไม่ค่อยมาอวดโมเมนต์หวานให้เห็นเท่าไหร่จนเคยตกเป็นข่าวคู่รักที่กำลังลดสถานะงานนี้ทำเอาเจนโบออกมาตอกย้ำความสัมพันธ์ด้วยรูปคู่หวานสุดมุ้งมิ้งกันเลยทีเดียว แฟนๆแซวสนั่นว่ามาน้อยแต่มานะและยังชัดเจนมากเลยจ้า คนที่สี่พิมพิมประภานางเอกสาวหน้า
ง่วง เรียบร้อยจ้ะ
ทีเด็ดครับนะทีเด็ด อ๋อ
เอาจากคนเลย พ่อ
ครับนะปลานิลไซส์สวยๆครับ ก็สภาพหมายของเราวันนี้จะอยู่กับจะอยู่ติดข้างถนนนะครับติดกับถนนเลยอาจจะมีเสียงดังเสียงรถนะครับรบกวนพี่ๆนาๆบ้างนะครับ ก็อีกฝั่งตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี ช่างเขามาทำบ้านกันนะครับก็อาจจะมีเสียงดังทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้ก็ ต้องขออภัยพี่ๆนาๆด้วยนะครับ ก็เราก็ตามกันต่อครับผม ปลาตะเพียนครับนะนะ ปลานิลครับปลานิลไซส์ปลาเค็มครับ มาครับนะนะ ไซส์สวยๆ นะครับ ไซส์ปลาเค็มครับนะนะ
ไม้หนึ่งไม้หนึ่งไม้หนึ่งเอาเลยค่ะ
มาครับนะปลานิลสวยๆ
สวยสวย
ครับตอนนี้ก็ ปลานิลก็ เข้าไม้ต่อไม้อยู่นะครับแต่ว่า อาจจะมีเป็นช่วงช่วงที่เข้าแบบ ต่อเนื่อง อาจจะมีช่วงที่เข้าต่อเนื่องแล้วบางช่วงก็ อาจจะมีห่างๆบ้างนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ายังยังเข้าอยู่ยังใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อครับผม มาครับนะนะ
โอ้โหอย่างแรงอ่ะ มันกลิ่นแรงๆเลยอ่ะ ได้ก่อน ปันปันนิ้นแน่เลยดำหมด โอ้
ตะเพียนครับนะนะ ใส่ปลาเค็มครับนะนะ
แล้วเอายังมาเลยนะ เบื่อหน่าย อ้าย
เช้า
ไปแล้วเออเมียกดผิด
มาครับนะนะโอ้กำลังเข้าเลยครับ
ทำไมมัน หนักไหม
มาครับนะนะ
เลย
มันจังลำแท้ๆกับฮักเฮาวันนี้ หวานเผ็ดเปรี้ยวมันพอดี
ปลานิลแบบยาวๆเลยครับ
ไม่เหมือนเธอที่ไม่สนใจ เมื่อนั้นฉันจะ อ่า ฉันเตือนคุณแล้ว บาอิชิชิ หากคุณกล้าก่อปัญหากับฉันอีกฉันจะทุบตีคุณ
เยี่ยม
ซูซี่ ฉันอยากจะดูว่าคุณกล้าที่จะต่อสู้หรือไม่ พี่ชาย ใครๆก็บอกว่าฉันไม่ใส่ใจ มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณซูเลย
ใสสวยเลยครับนะนะ
คุณไม่จำเป็นต้องพูดเพื่อเธอ ฉันได้เห็นมันทั้งหมดแล้ว ใครนะ
ครับก็สำหรับ หมายคลองสี่คลองหลวงวันนี้นะครับก็ ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ตอน ห้าโมงเย็นผมก็ต้องไปทำงานนะครับ ว่าตอนตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยงเราจะกลับจะกลับไปพักผ่อนแล้วก็ตอนเย็นก็ไปทำงานต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับหมายคลองสี่คลองหลวงวันนี้นะครับผมจะ ปักหมุดไว้ ใต้คลิปนะครับเผื่อนะนะท่านท่านใดสนใจที่จะมาลองหมายนี้ก็ มาลองได้นะครับถือว่าปลาเข้าดีนะครับ ปลาเข้าดีมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ตาม ตามกันไปนะครับมีปลาหลากหลายนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็มาดูผลงานกันก่อนนะครับว่าวันนี้จะมี ผลงานมากน้อยแค่ไหนมาฝากพี่ๆนากัน ไปชมผลงานกันก่อนครับผม ครับก็สำหรับผลงานนะครับ คลองสี่คลองหลวงวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มีปลานิลไซส์สวยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ครับก็สำหรับผลงานคลองสี่วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีปลานิลไซส์โบโบมาสองตัวนะครับ ส่วนส่วนที่เหลือก็เป็นไซส์กำลังทอดไซส์ทำปลาเค็มนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอฝากนะครับ ช่องน้อยโหน่งคนข้างคลองด้วยนะครับ ฝากพี่ๆน้าๆติดตามนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าหมายต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนะครับ ก็ขอฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีมีความสุขจงมีแต่พี่ๆน้าๆทุกๆท่าน สวัสดีครับผม